สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาอีกแล้ว ตอนนี้นะคะ Kandy ก็อยู่ที่บ้านของ Kandy นะคะนี่นะเราจะให้ดูนะคะวิวทิวทัศน์ของบ้าน โอ้ เอาจริงๆบ้านคนอื่นนะต้นไม้ดี แต่บ้านเราอะแห้งแล้งมาก วันนี้นะคะ Kandy ก็จะพาไป เรียนขับรถจ้า ตอนนี้ไม่ได้ขับรถยนต์ใช่แล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปซื้อรถยนต์กันแล้ว เพราะเราจะไปขับที่กรุงเทพ เราลงทุนมาเรียนที่เชียงใหม่เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปแถวแถว เวียงกุมกาม ที่เรียนก็คือ เค ดับเบิลยู อะไรวะจำไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปอ่านใหม่ก่อน เค ดับเบิลยู อะไรสักอย่างนั่นแหละ ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะ เราจะมาลงทะเบียนเรียนกันวันนี้ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะคุณพี่
ชื่อออยค่ะ
เออดูแลดีเห็นกอบอกแล้วว่าดูแลดี แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีสแกน อุณหภูมิของเรานะคะ ว่าใครเป็นไม่เป็น ซึ่งไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเป็นกระเทยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกัน สี่ชั่วโมงค่ะ ไม่รู้จะเรียกอะไรบ้าง ต้องไปดูคุณครูกันนะคะ บอกเลยว่าคุณครูที่นี่คือ เลิศ
A few moments later.
อ๋ออยู่ในรถเรานะคะฮ้อนแดดฮ้อน
พร้อมหรือยังขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองคือล็อกรถนะปุ่มล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ
พร้อมค่ะ
นี่นะอ่าปลดล็อกกดล็อกได้เลยครับล็อกเสร็จปุ๊บเอากุญแจเสียบที่คอรถนะครับอ่าเราต้องทำการเปิดสวิตช์ก่อน
ค่ะ อืม อืม
ไปตำแหน่ง on ตำแหน่ง on คือไฟหน้าจอเปิดออกทุกอย่างแบบนี้นะครับอ่านะครับเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อมาคือปรับเบาะปรับกระจก
อืม
เดี๋ยวครูจะไปเร็วๆก่อนนะครับตั้งขาวางดีๆกระจกในระดับสายตาที่เรามองเห็นไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวจะมีระดับที่เป๊ะๆให้ดูเดี๋ยวก่อนมาเปลี่ยนขาก่อนขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่คือปรับเบาะปรับกระจกนะครับขั้นตอนที่ห้าคาดเข็มขัดนะคาดเลย
จะพังหรือเปล่าคะ อืม
ปรับเบาะปรับกระจกอ๋อตะกี้ปรับแล้วไว้แล้วเนาะ
แม่น น้องก็มอกครูแล้วกันครูสูงมอกน้อง ครูต้องเอาหน้าเข้ามาในกล้องแหม แม่น ครูต้องอยู่ใกล้ๆน้องนี่ ว้ายตื่นเต้น
อ่ะเอาเท้าเอาดับแรกก่อนเอาเท้าวางที่เบรกก่อนเออ
เสร็จแล้ว เหยียบเบรก เหยียบเบรกเสร็จปุ๊บก่อนนี่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเป็นเกียร์ก่อน
<laughs> เหยียบเบรก
เป็นเกียร์เอาเอาตัวดีครับ ลงมานะครับอ่าทีนี้เรียบร้อยปุ๊บแล้วเราพร้อมจะออกแล้วนะ
เหยียบแล้ว
เอาเบรกมือลง อ่าทีนี้ดูหน้าปัดก่อนอ่ามีอะไรอย่างขึ้นมาก็
มันมีราคา
มีสัญญาณไฟเนาะเหลือค่าไฟ
มีแก้วน้ำมัน
ครับผมอ่า ต่อไปนะเตรียมพร้อมออกกันนะเดี๋ยวอันดับแรกครับจะให้ทดสอบเบรกดูก่อนนะลองปล่อยเบรกแล้วเหยียบปล่อยแล้วเหยียบดูนะอ่า
อุ้ยรถมาข้างหน้าเลยอะ <laughs>
อ่าเบาทำหน่อยเบาเบาเบากว่านี้หน่อย
มันชอบกระตุกกระตุกอย่า
แม่เนี่ยเพลงนะกะ
อย่า
อ่าอันนี้เฮงเกิน
เนี่ย เขาจะเป็นอีคู นี่เหรอ
อ่าก็ได้อยู่
แค่นี้เหรอค่ะ
อ่าได้แล้วครับอ่าลองทีนี้
ไม่อย่างมันมันกระดึกกระดึกอ่ะ
ทีนี้ลองปล่อยไประยะยาวๆลองเบรกดู
น้องเบรกเร่งเลยนะ
ครับ
คุณเบรกหรือยังค่ะ
อ่าเราสกรรมก่อนอ่าลองเบรกดูล่ะ อ่าอันนี้คือลักษณะของการกดลงไปเรื่อยๆเรากดลงไปนิดเดียวเบาๆก่อน มันจะไหลลงไปแล้วมันจะหมดแฮงแล้วมันจะหยุดเองอ่าเราเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ
หมดแฮงก็คือเบรกมันไปกี้เบรกอันผ้าใบเบรกอยู่ละ
คือวันแรกเราก็คือถ่ายเยอะมากเพราะวันแรกเราเรียนตั้งสี่ชั่วโมงค่ะวันที่สองเราก็เรียนอีกสองชั่วโมงค่ะใช่ไหมคะครู วันที่สามก็สองแต่วันที่สี่แค่วันที่สี่ก็สองแต่เป็นตอนเช้า
ที่สี่ก็
สองปะ
เช้าแม่เลยครับ
ก็คือเยอะเวอร์เพราะว่าต้องการแบบถ่ายครูเยอะๆไง เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเรียนอะไรต่อคะครูขา
อ่าต่อไปเป็นการดูแลรักษารถเบื้องต้นนะครับ
สวัสดีค่ะเราพบกับเราอีกแล้วนะคะกับรายการจอจี้สวัสดีค่ะอ้ำค่ะ
บอยครับ
พบกับเราอีกแล้วนะคะกับในช่อง KandyZyanide ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่สองของเรานะคะซึ่งวันนี้ครูจะทำอะไรบ้างคะวันนี้
อ่าวันนี้มันมีทบทวนหอยเข้าซอง
ค่ะ
อ่าแล้วก็พื้นฐาน
พื้นฐานคือ
แต่ว่า อ่าพื้นฐานแต่ว่ามาวันนี้เห็นไหม
บอกเลยนะคะว่าที่นี่ดีมากเพราะว่า นางเข้าพาสบทของฉันแล้วนางก็ไปดูว่าฉันทำข้อสอบบ้างหรือเปล่า <laughs> ซึ่งไม่ได้ทำเลยแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ทำข้อสอบพี่ก็ว่าอ่ะคุณรู้ได้ไงอ่ะอ่ะก็เข้าไปเช็คเมื่อกี้ไม่เห็นทำเลยก็เลยอุ๊ยฉันแค่อ่านเฉยๆอะไรอย่างงี้ก็คือเมื่อคืนทำเล็บก็คือไม่รู้เรื่องเลย ถ้าทุกคนสังเกตคุยดีคุยชอบแบบอ่า อ่า อ่าเลี้ยวซ้ายอ่า อ่าเนี่ยอ่าอันนี้ถังน้ำมันนะอย่าสังเกตเนอะคุยจะอุ้ยตลอดเจ้า ตีด เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายน่ะอ่าไม่ก่อนอ่า ในทางนะอ่าอะไรเงี้ยอ่าเนี่ยทุกอย่างจะมีอ่าหมดตอนที่ป้อสอนเริ่มแรกออกถนนปุ๊บคือจะจนรถแล้ว แม่นก็คือมาดูทางขวาไงดูก็ทางซ้ายเขาแต่เลี้ยวซ้ายลูกเขามาดูทางขวารถมาหรอไปบึ้นขึ้นเจ้าอีห่าก็ว้าวอีกอ่ะตาเพื่อตากู เลิศ
พ่อเหรอเรียนดีกว่า
เดือดกา ก็เลยโอ้กูบกล้าแล้วกูบอกว่ามันใหญ่แล้ว วันนี้เราก็เรียนจบไปแล้วนะคะสองชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
ไป
การที่จะอ่าจะจะจะดับเครื่อง เอาคือคืนเป็นตัว P ถูกก่อน
ครับ
ยูเซอร์เป็นตัว P ก่อน
แม่นครับตัวที
ตัว P ก่อน แล้วก็เอาเบรกมือคืน
ครับผม
อ่ารู้เรื่องก็ต้องขอบคุณคุณครูบอยอีกแล้วนะคะ ที่มาสอนวันนี้ ถ้าไม่ได้ครูบอยก็คือแบบไม่ได้เลย คือแบบแบบมีกำลังใจที่จะเรียนอะต้องเป็นครูบอยเท่านั้นเลยจริงๆ อูดีเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เซ็นคะแนนคือแบบผ่านหรืออะไรก็ คือเลียหน่อย ต้องเลียหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันวันที่สามค่ะ เดี๋ยวเราจะหายตัวไปนะครู ถ้าดีดนิ้วปุ๊บครูต้องแบบกระโดดสักหนึ่งเมตรหายตัวนะคะ บ๊ายบาย มาแล้ววันที่สามแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูค่ะเราจะไปข้างนอกกันแล้ว เย้ครูยังเย่แต่แรกเย้ เออ ต้องม่วนตัวไอ้ครู อ่า ไปข้างนอกเราก็มีพ่อไปซื้อตะวา เออ เป็นจิตรกรน้อยได้อยู่ เออ น้องอยากจะถามว่าเราจะบีบแต่ได้ตอนไหนครูเพราะว่าครูบอกว่าเราห้ามแบบบีบแต่เลยอะ
อ่าใช้เพื่อเตือนอันตรายอย่างเดียวอ่าอันตรายละที่มันจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเราก็สามารถบีบเตือนได้เลยนะมีอย่างห้องพุ่งออกมากะนะเลี้ยวออกซอยหรือว่าถอยออกซอยแบบไม่เห็นรถกะแบบถอยมาแบบความเร็วสูงอ่ามาไวเกินนี่แหละเราก็บีบเตือนได้เลยนะครับ
ว้าย บ่สนใจเฮา อืม แต่พอพอเฮาบีบเตือนแล้วเขาจะมาด่าแบบบีบปอกยังอย่า
<laughs> เอออันนั้นคือที่จริงก็ต้องขับรถต้องใจเย็นๆนะเขาก็ต้องใจเย็นตัวเอกอะเขาก็บีบเตือนเนอะเออบีบเตือนหน้าที่เขาจะขึ้นว่าโอ้เตือนก็ขอบคุณนะ
อ๋อหนูเตือนเฉยๆค่ะพี
ขอบคุณที่เตือนนี่ประมาณนี้
่ ไม่ต้องมาเตือนกู กูเกิดมาแกกับมึงก่อนอย่า
<laughs> นี่เขาก็ออกซอยประมาณนี้นะครับเขาก็ชะลอไว้ก่อนนะครับเอาหันล้อถ้าเป็นรถเครื่องนี่เขาจะพุ่งออกมาเวยนะครับเมื่อเอาให้เราเห็นล้อของแมนออกมาเขาเขาใหญ่ก่อนชะลอความเร็วนะเหมือนในข้อสอบที่คือไปอ่านนะครับนะได้อ่าน
ชะลอ ทุกอย่างคือต้องชะลอหมด
ครับ
มันมีอย่างให้ฮื้อเร่งเลย
อ่าชะลออย่างเดียว <laughs> ให้ลำบากนะกดโทรศัพท์นี่นะ
ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่ผมละ
ไม่ได้ ก็พอหลังๆนี่คือแบบพอมันมีเลขแล้วมันทำอย่างมันลำบ่ได้อะครู
อือฮึ
แต่เอาจริงๆคำเลขก็คือเอาเหรียญเคยจับเหรียญไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ว่าพอมันแบบมีเลขอะเขาติดคนตาหรือว่าเขาอย่างมันก็แบบ มันแบบชินแล้วอะ
ขึ้นแล้วนะ
อืม ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ขับคนเดียวแล้วนะคะครูจะทิ้งเราแล้ว
เกียร์ว่างก่อนเบรกแล้วก็เบรกมือนะครับ ประเมินเนาะอ่าเดี๋ยวครูปลดล็อกประตูกัน
ไม่อยากให้ครูลงอ่ะ
เดี๋ยวขอขึ้นมาใหม่เนาะ
อยากอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะค่ะครู
<laughs>
อ้าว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 พังกูขวดเจิน ท่าแรกคือเราจะเลี้ยวเข้าริมฟุตบาทนะคะ คือเราต้องเปิดไฟเลี้ยวอ่าเลี้ยวซ้ายก่อนเนาะ
เสร็จแล้วนะคะ เราให้ฟุตบาทของเรานะคะ อยู่ประมาณกลางรถของเรา อ่าแล้วเราก็จะได้แบบแถบเข้าไป สวยๆกูชิดเลยจ้ะรอบนี้ สวยๆ
ตอนนี้เราก็ต้องแบบมาหยุดตรงรถอ่าที่แบบพอดีว้าว ได้ละค่ะ
โอเค
เพราะว่าทับเส้นแบบเป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลยนะ
อ่าคะแนนเต็มสิบเท่าไหร่ดีคะครูขา
เอาไปซิปเลย
อุ้ย ตีบอกคุณสิเพราะว่าเขาจะสตังค์เขาไงเขาเลยต้องชมเฮา ไม่ได้มีอย่างเลย
อ่าอันนั้นเป็นฟูโต้เนี่ยสวยงามนี่เนี่ย
โอ้ยครูขาด้วยความสวยมัน มันเถียงไม่ได้จริงเลยค่ะครูขา
ใช่มันใช่แล้วมันใช่แล้ว
อันดับแรกค่ะเราก็ต้องเติมปากก่อนนิดนึง เพื่อความสวยในการจอดรถ
ครับเดี๋ยวไป เข้าโซนปูนเลยเนี่ย
เข้าตรงนู้น
ไปตรงนี้รถเครื่องรถขึ้นแล้วไป
ได้ค่ะ
แล้วออกไปเลี้ยวซ้ายกับตรงไปเลยเนี่ย
อ่ะแล้วคุณไม่ขึ้นรถเหรอ
เอาครูไปยืนพุ่น
อ๋ออ๋อเอ็นดูครูอ่ะ
เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้าย
อ่าลืมเหรอเมาะ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวนะคะทุกคน
ฮ่าคือจุกๆเลยนะคะวันนี้แค่สองชั่วโมงแล้วเนี่ย ดีละที่แบบเรียนสองชั่วโมง ตอนนี้นะคะเราจะเข้าตัว L เพราะเราอยากเข้าเราชอบมาก มันดูแบบท้าทายเราอะ เราก็จะเอาเสาตรงนี้เออคือเราจะถอยทีเดียวเลยนะ ใช่ไหมวะ
แป๊บนึงนะครูหาเสาไม่เจอ อ่าเสาอันนี้เอาใหม่ เราก็จะเอาเสานี้อยู่ตรงหัวมุมท้ายรถของเรา เราจะถอยเข้าไปทีเดียวเลยนะจ๊ะอ้าวดีงามเห็นไหมรอบนี้ดีมากเลยครู ตรงเป๊ะ เอานะคะนี่นะคะเราก็จะมาปิดคลิปวันนี้นะครูขอบคุณนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะไปขึ้นดอยกันพรุ่งนี้เอาเร็วครูต้องเอาแบบมือแบบปริ๊ดอี ว้าวหน้าเปลี่ยนว้าวก็คือบอกว่าที่จริงอ่ะจะทำดั้งวันนี้เสร็จแล้วปุ๊บหมอก็คือไปเจอหมอแต่ว่าแล้วหมอว่าเออวันวันศุกร์อ่ะหมอจะมีตั้งเจ็ดเคสท่านทำวันนี้เลยไหมหมอพูดอีเลยก็เลยทำเลยก็เป็นแบบนี้เลยนะคะแล้ววันนี้นะคะตื่นมาประมาณแปดโมงเช้า ก็คือหลับประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แปดโมงกับต้องลุกเจ็ดโมงเพราะว่าเฮียนแปดโมงเช้าเฮียนเจ้าวันนี้เราจะไปไหนครับข่าววันสุดท้ายในการเรียนแล้ววันนี้
ไหนมีจะไปแอวดอยครับขึ้นดอยเสมิงแน่
อื มไปหาบ่าวเสมิงอ่ะ น้องหมอหูตังนะ
เดี๋ยว
บ่หูเลยเสมิงบ่หูตังเลย
ไปไป
บ่เคย
ไม่ยำคันเร่งเราขอล็อกไว้ก่อน คันเร่ง โอ
อุ้ยแหงอ่ะวันนี้รถแรงอ่ะ
้ <laughs> นี่รถแห่
วันนี้รถคันใหม่
นี่รถแห่
วันนี้อยากจะชนอ่ะ
<laughs>
ไฟขอทางจะเปิดได้ตอนเมื่อไหร่คะครูขา
อ่าตอนฉุกเฉินครับผมไฟฉุกเฉิน
โปรโมทงานหน่อย ตอนนี้ครูทำที่ไหนอะไรยังไง ติดตามครูที่ไหนบ้าง
อืมติดตามเลยนะ
อืม
อ่ะโอ้เมืองได้เหรอ
ได้
<laughs> โอ้ไม่ใช่
อื
<laughs> ใช่
ม ชื่อครูบอยนะคะ เอ่อ หรือคุณครูกฤษณะ หงศรี อ่า
<laughs>
ไปจำได้
เอามา เอาไป
ก็คือถ้าใครอยากจะเจอนะคะ ก็คือมาที่ ที่ไหนนะคะครู
อัน เค ดับเบิลยู ครับอ่าโรงเรียนสอนรถ เค ดับเบิลยู
เอ
เชียงใหม่
อ เค ดับเบิลยู
อ่า
เชียงใหม่ สาขาวงเวียนใหญ่เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าไปสาขาแม่โจ้ก็จะไม่เจอ เราจะไม่ได้ไปดูเลยว่าสาขาแม่โจ้เป็นผู้ชายหล่อหรือเปล่า แต่สาขานี้มี ว้าย ขอบคุณนะคะ วันนี้วันที่สามแล้ว ใช่ไหมอ่ะ วันที่สี่
ที่
วันที่สี่วันนี้ขอบคุณนะคะที่มาสอน ครูจะไม่เจอครูแล้วอ่ะ
อ่า <laughs>
ดู ดู
ป่ะอ่า
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้เราสอบได้ไม่ได้เรามาดูกันนะคะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ข้อสอบ ห้าสิบ ข้อ นั่งฟังอีก ห้า ชั่วโมง คน วันนี้นะคะก็คือวันตัดสินนะคะที่ว่าเราจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านแล้วนะคะ วันนี้อ้ายวันสุดท้ายแล้ว มาดูนะคะ วันนี้จะพ่อรอดหรือเปล่าเรามาดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ อะไรนะคะ ถึงคิวเราแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เอารถง่ายๆให้หนูนะคะครู
ครับ
รถคันนี้ง่ายไหมคะ
ง่ายมาก
แล้วครูง่ายไหมคะ
ถูกง่ายๆเลย
ว้า ย อ้ายอ้าย ตื่นเต้น มาถึงเวลาสอบแล้ว เฮ้อพระแม่ขาช่วยหนูด้วย หนูกลัว ตั้งสติ
ก็จะไม่สอบไหนครับ
อันนี้คือหน้าจากที่แต่งเมื่อวานเนาะเราไม่ล้างหน้าเลยเพราะว่า
ตอนนี้นะคะเราสอบอ่าคะแนนผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในห้องอ่ะ ห้องที่แบบต้องไปเช็คถูกเช็คผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาให้แบบใช้โทรศัพท์อุ้ยลืมไปนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้าชอบคุณครูต้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์เยอะๆด้วยนะคะ เพราะว่า Kandy ชอบมาก ว้าว Amazing ตอนนี้นะคะเราได้มาแล้วจ้า ได้มาสองใบเลยนะคะ ที่จริงอ่ะจะไม่นานมาก แต่คือที่นานเพราะว่าเราจะต้องไปต่อใบขับขี่อ่ามอเตอร์ไซค์เพิ่มเนาะแล้วคราวเนี้ยเราก็แบบไม่ได้ต่อมาสองปี ซึ่งเขาก็เลยบอกให้เราสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็เลยได้แบบได้ตั้ง สี่สิบเก้า คะแนนนะวินี่ไม่ได้เล่านะนี่อวดเลย <laughs> ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะสำอ่าใครที่อยากทำใบขับขี่นะคะ สามารถทำใบขับขี่ก่อนที่จะหมดอายุได้ประมาณอ่าเก้าสิบ วัน แล้วก็ถ้าใครหมดอายุแล้วก็ปีหนึ่งนะคะรีบไปต่อนะจ๊ะไม่งั้นจะได้สอบใหม่นะจ๊ะทุกคนนานมาก แล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย